โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทั้ง ยี่สิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศนี้ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมาร ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางศิลาฤกษ์และประกอบพิธีเปิดด้วยพระองค์ทุกแห่ง อีกทั้งยังเสด็จไปทรงเยี่ยมเยียน และพระราชทานแนวปฏิบัติให้แก่เจ้าหน้าที่อย่างต่อเนื่อง เช่นที่อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานีแห่งนี้ โรงพยาบาลได้ดำเนินตามแนวพระราชดำริ โดยปรับกระบวนการรักษาพยาบาลที่หลากหลายครอบคลุมอย่างมีประสิทธิภาพ และทันสมัย ส่งเสริมและสนับสนุนการดูแลใส่ผู้ที่เข้ามารับการรักษาพยาบาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ป่วยส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม ที่ต้องร่วมรักษาขนบธรรมเนียมอย่างดียิ่ง
การแก้ปัญหาสาธารณสุขในพื้นที่อาศัยแนวทางการศาสนานำการสาธารณสุข โรงพยาบาลได้รับความร่วมมือจากชุมชนเป็นอย่างดี มีตัวแทนจากชุมชนมาเป็นที่ปรึกษาให้โรงพยาบาล และโรงพยาบาลก็เข้าร่วมกิจกรรมของชุมชนตลอดเรื่อยมา